ก็ผมผมคิดว่าในรอบแรกเนี่ยที่เราพูดถึงเรื่องของหนี้น้ำแล้วก็เรื่องของไอ้ตัวหนังสือทำเอกสารทำกินนะครับ อย่างเรื่องแรกของหนี้เนี่ยนะครับถ้าถ้าในมุมมองของพรรคนะครับผมคิดว่าเราเรามีเกี่ยวกับนโยบายที่เราเพิ่งบอกไปนะครับเป็นเรื่องของไอ้ตัวกองทุนสร้างอนาคตไทยนะครับ ซึ่ง ทางอาจารย์อุตมะนะครับกับอาจารย์สมคิดเนี่ยก็ได้ดีไซน์ไว้คือว่ากองทุนเนี่ยสามแสนล้านนะครับหนึ่งแสนล้านแรกนะครับจะถูกใช้ในเรื่องของการแก้หนี้ปัญหาหนี้นะครับซึ่งเนี่ยรวมถึงทางด้าน เอส เอ็ม อี แล้วก็รวมถึงคุมถึงเกษตรกรด้วยนะครับว่าเกษตรกรเนี่ยต้องมีเรื่องของการพักหนี้นะครับเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้แล้วก็เรื่องของการเติมทุนนะครับผมคิดว่าในกองทุนสร้างอนาคตไทยสามแสนล้านเนี่ยแสนล้านแรกเนี่ยถูกดีไซน์มาเพื่อจะให้ทำหน้าที่นี้นะครับ แต่อย่างที่บอกไปคือไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรหรือ เอส เอ็ม อี เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าแค่พักหนี้เฉยๆนะครับโดยที่ไม่ได้เรื่องของอ่าการต่อยอดเพื่อให้ได้สร้างรายได้เนี่ยผมคิดว่ามันก็ไม่ยั่งยืน เพราะจากที่ผมทราบเนี่ยคือเกษตรกรเราเนี่ยมีเรื่องของการพักหนี้เนี่ยมานานแล้วเนิ่นนานแล้ว แต่ปรากฏว่าปัญหาหนี้เนี่ยมันไม่ได้ ดีขึ้นเลยตามมุมมองผมนะกับ แย่ขึ้นด้วยซ้ำนะครับก็เลยในในกองทุนสร้างอนาคตไทยในอีกสองแสนล้านเนี่ยถูกดีไซน์มาเพื่อใช้ในการพัฒนา หรือฟื้นฟูเศรษฐกิจ แล้วก็รวมถึงพัฒนา เกษตรกรด้วยนะครับผมคิดว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันสามารถใช้จากไอ้ตัวเงินในส่วนสองแสนล้านนี้ได้อย่างที่ ช่างดำบอกว่าเรามีปัญหาเรื่องของการเข้าถึงแหล่งน้ำ ถ้าเกิดรัฐเนี่ยสามารถมีเงินในการสนับสนุนในการทำเรื่องของขุดแหล่งน้ำขุดบ่อ เป็นเป็นเหมือนกับว่าเป็นการเติมทุนให้เขาดอกเบี้ยต่ำ แล้วก็เติมความรู้ให้เขาด้วยว่าถ้าเกิดว่าเขาขุดแหล่งน้ำอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีประโยชน์อะไรมีแหล่งน้ำเพื่อทำการเกษตรได้สามารถที่จะเลี้ยงปลามีรายได้เสริมได้ผมคิดว่าส่วนนี้เอามาจากเงินกองทุนสองแสนล้านนี้ได้นะ อีกอันหนึ่งที่อาจารย์วิษณุบอกว่าในต่างประเทศเนี่ยเรื่องของการเข้าถึงแหล่งทำกิน เอกสารที่ดิน บางที่เนี่ยเขามี trust เพื่อที่จะมาซื้อที่ดินที่ปรากฏว่า ไม่ได้ทำการเกษตรแล้วนะครับเพื่อมาทำการจัดสรรใหม่ นะครับแล้วก็อาจจะต้องมีการแก้แก้กฎหมายอะไรต่างๆเพื่อที่จะทำให้ที่สปก.เนี่ยมันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนกลายเป็นพื้นที่ที่สามารถเอาทำเอามาทำเกษตรได้ ผมคิดว่ากองทุนในนี้ก็อาจจะสามารถเอามาตอบโจทย์นี้ได้นะครับซึ่งในรายละเอียดเนี่ยเราคงจะต้องมาลองหารือกันนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งในส่วนของสองแสนล้านเนี่ยคือใช้เพื่อการพัฒนานะครับอย่างช่างดำบอกเนี่ยบางทีเนี่ยมันต้องมีเรื่องของการเติมองค์ความรู้นะครับว่าในพื้นที่เนี่ยเขาต้องการองค์ความรู้อะไร ทำให้กลายเป็นเราชอบพูดถึงการเป็น smart farmer หรือว่าในมุมมองของของที่บอมบอกเนี่ยเปลี่ยนให้กลายเป็น entrepreneur นะครับผู้ประกอบการเกษตรกรรมนะครับซึ่งเขาต้องการความรู้อะไรบ้างผมคิดว่าเงินกองทุนนี้เนี่ยสามารถจะใช้เพื่อตอบโจทย์ในนี้ได้นะครับรวมถึงปัจจัยการผลิตอื่นๆนะครับอย่างที่ผมคุยกับช่างดำเนี่ยบางทีคือว่าทำไมบางทีเนี่ยนะครับชาวนา อาจจำเป็นต้องมีการทำยุ้งฉางมีเครื่องสีข้าวเครื่องต่างๆในการแปรรูป ซึ่งบางอย่างเนี่ยผมเชื่อเสมอนะครับว่าชุมชนเนี่ยเขามีพลังของเขานะครับผมดูแล้วเนี่ยใน World Bank เนี่ยเขาพยายามที่จะเน้นเรื่องของไอ้ตัว Community Driven Development นะครับการพัฒนาเนี่ยโดยขับเคลื่อนของชุมชนเอง ผมมีโอกาสคุยกับช่างดำเนี่ยช่างดำก็เชื่อในเรื่องนี้ว่าชุมชนเขามีความคิดของเขา เขารู้ว่าเขาต้องทำอะไรนะครับขออย่างเดียวคือภาครัฐเนี่ยมีหน้าที่ในการสนับสนุนเขา นะช่างดำบอกผมก็คือแค่อย่าไปเตะตัดขาเขาหรือไปเป็นอุปสรรคกับชุมชนเนี่ยแค่นี้พอละนะครับสมมติคิดว่ากองทุนในสองแสนล้านเนี่ย คิดว่าสามารถตอบโจทย์อันนี้ได้นะครับก็เลยอาจจะบอกว่านี่เป็นส่วนหนึ่งที่ที่เราคิดขึ้นมานะครับที่น่าจะเชื่อมโยงได้นะครับในส่วนของกองทุนสร้างอนาคตไทยนะครับ